พาณิชย์จับมือสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีค่ะเปิดจุดรับซื้อมังคุดดึงผลผลิตออกจากพื้นที่ให้มากที่สุดค่ะ นายจิรวุฒิสุวรรณอาจพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จุดรวบรวมซื้อมังคุดณสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีค่ะตามนโยบายของนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้เน้นย้ำให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรและยกระดับราคาผลไม้ให้เหมาะสมและทั่วถึงตลอดฤดูกาลค่ะการเปิดจุดรับซื้อดังกล่าวนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีและสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีในการดูดซับผลผลิตมังคุดในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตปลายฤดูกาลอย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อบรรเทาปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำตามมาตรการบริหารจัดการช่วยกระจายผลผลิตและสร้างโอกาสทางการตลาดให้แก่เกษตรกรรายย่อยซึ่งขณะนี้ในช่วงปลายฤดูกาลของผลไม้ภาคตะวันออกโดยเฉพาะมังคุดซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมากที่สุดจึงจำเป็นต้องดูดซับผลผลิตออกจากแหล่งผลิตอย่างเร่งด่วนค่ะ